ก็ ทำภารกิจให้เรียบร้อยเอ้ารอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ห้องใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรเธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เธอชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอช้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้เธออยู่ห้องใด เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไร เธอจะมาเธอจะมาเมื่อไรนัดฉันไว้ทำไมไม่มาฉันเป็นห่วงฉันเป็นห่วงตัวเธออย่าให้เธอชะเง้อคอยหา นัดไว้ทำไมไม่มา นัดไว้ทำไมไม่มาโอ้เธอช้าอย่าช้าเร็วหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเร่งหน่อย อ้าว มาครบหรือยัง <laughs> เอาอย่างนี้เอางี้ กลุ่ม ครบหรือยังครับ ไม่ครบ <laughs> เดี๋ยวเราให้นับหลายคนแล้วมั้ยนี่ ยังไม่มา เราจะจับคนมาช้า <laughs> เอ้าตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยถามวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร ตรงต่อเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลาตรงตรงตรงเวลาพวกเราต้องมาให้ตรงเวลา เราเกิดมาเป็นคนต้องมันฝึกฝนให้ตรงเวลาวันคืนไม่คอยถามวันเวลาไม่เคยคอยใครวันเวลาไม่เคยคอยใคร มาหรือยัง ยังไม่ครบอีกโอ้ เอ้าเป่าเป่าเป่าสมหมู่เฮาหญิงชายเอ้าเป่าเป่าเป่าสมหมู่เฮาหญิงชายจะมัวชักช้ากันอยู่ทำไม ทำไมถึงไม่รีบมา รีบมาก็ไม่รีบมาอยากจะบอกไม่ชอบยงขอให้เธอตรงเวลาอย่า มัวชักช้ารอพี่ ผ่านมาถึงนาทีรีบรีบ รีบมารีบมา อย่ามาเดินเจิดใจถ้าหากว่าสายจะอายเขานาเอ้าเฝ้าเฝ้าเฝ้าส่งหมู่เฮาหญิงชาย เฝ้าเฝ้าเฝ้าส่งหมู่เฮาหญิงชายอย่ามัวชักช้ากันอยู่ทำไม ทำไมถึงไม่รีบมา รีบมาก็ให้รีบมาอยากจะบอกให้โชคยงขอให้เธอตรงเวลาอย่ามัวชักช้ารอที ผ่านไปถึง1 ปีรีบมาเร็วเสียรีบมารีบมา อย่ามาเดินเจิดใจถ้าหากว่าสายจะอายเขานา มาหรือยังมา ครบหรือยัง <laughs> ยังไม่ครบอีกเหรอ
ขาดใครกลุ่มหนึ่งพูดชื่อมา
ฮะ อ๋อไปแต่งชุดอุ้ย อ๋อ เราไม่รู้ <laughs> เดี๋ยว กลางวันกินอะไรกันนะ ฮะ กระเตี้ยว <laughs> เออก๋วยเตี๋ยวว่าสันไหม กระเตียวภาษาบ้านไหนเนี่ย ทางไหนเอ่ย ภาษาบ้านเอง กระเตียวมันจะออกไปทางเหนือไหม ฮะ อ่ะเมื่อกี้ไปเรียนเรื่องอะไรมาครับ ฮะ ไปเรียนเรื่องเพศเหรอ เอ้ยไม่ได้ไปเรียน
เรียนยังไงเรียนเรื่องเพศ
อะไรนะ
เรียนยังไงครับเรียนเรื่องเพศ
เรียนเรื่องอะไร นะครับเราไปเรียนรู้เรื่อง เพศศึกษาใช่ไหม เราจะได้รู้ว่า เราเป็นผู้หญิงหรือเราเป็นผู้ชายแล้วเราต้องปฏิบัติตัวยังไงใช่ไหมครับ ภัยอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงหรือเกิดกับผู้ชายเป็นยังไงใช่ไหมครับเอาละในเมื่อเราไปรับรู้เรื่อง เพศเรื่องของ ภาวะวัยรุ่นใช่ไหมครับ ทีนี้เดี๋ยว พี่บอส เป็นพี่วันนี้เป็นพี่นะ วันนี้เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวป่า
พร้อมไปเที่ยวป่ากันหรือยังครับ
ฮะ เราจะพาไปเที่ยวป่า อ่ะในป่ามีอะไรครับ
ในป่ามีอะไร
สัตว์ ฮะ มีอีแล้ว เมียงก่อน โอ้มีตึกแถว เฮ้ย เอ้ยมีบ้านเช่าด้วยบุกรุกป่าสงวนแน่นอนเนี่ย อ่ะถามก่อน ในป่ามีสัตว์อะไรบ้าง ฮะ
มียีราฟด้วย
มียีราฟด้วย
ป่าแอฟริกาหรือเปล่าน่ะ
เดี๋ยว ถามจริงยังเหลือเลยยีราฟ พญานาคด้วย อ่ะเอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ อ่ะ สมาชิกเรานะครับ ขอตัวแทน เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้เรื่องสัตว์กันขอตัวแทนกลุ่มละ3คน อ่ะมาขอกลุ่มแทนกลุ่มละ3คน
คุณครูประจำกลุ่มนะครับคุณครูประจำกลุ่มช่วย คัดเลือกนักเรียนพาออกมาด้านหน้าเลยนะครับ
เอ้าช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวเอ้าช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตาหางยาวเอ้า
น้องเคย
เดี๋ยว เดี๋ยวเฮ้ย
เบาลูกเบาเบาเบา
เดี๋ยว
นอกจากจะได้ซ่อมห้องประชุมแล้วจะได้ซ่อมโรงอาหารด้วย
มันเมาอะไรมาวะเนี่ย เมาน้ำเปล่ามาเหรอ อ่ะ ตัวแทน ทั้งหมดจับมือกันเรียงแถวเป็นหน้ากระดานครับ <laughs> จับมือเรียงกันแถวเป็นหน้ากระดานคุณครูช่วยด้วยนะครับ
รบกวนคุณครูประจำกลุ่มช่วยจับนักเรียนด้วยนะครับ
เดี๋ยว เสียงตัวอย่าง ฮะ โอ้ มอเตอร์ไซค์บาทไหนเนาะนี่เนาะ ฮะ โอ้ เสียงแตรใช่ไหม เอาละทีนี้เดี๋ยว เราเชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยรู้จักสัตว์กันเป็นอย่างดีนะครับเดี๋ยวเราวันนี้นะครับจะมีพลายมากระซิบ มันมีพลายมากระซิบบอกว่าให้หนูเป็นตัวอะไร อ้าวสมมุติว่า น้องปิ๊น สมมติว่า ให้ออกเสียงปลาไหล
อันนี้ก็ยากไปมั้งครับอันนี้ยากไปมั้งครับ
เอามีเสียง ยากยากไปใช่ไหม เออ เอาใหม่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 
ขออนุญาตนิดเดียวครับครูบอสครับ
ครับครับ
นักเรียนนะครับที่ไม่ใช่ตัวแทนนะครับที่ออกมาร่วมสนุกด้านหน้านะครับขอให้นักเรียนทุกคนนั่งลงได้ครับ
อ๋อ <laughs> ลืม อ่ะ นักเรียนที่น้องๆที่อยู่ในกลุ่มนะครับเชิญนั่งครับ เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮะ เดี๋ยว รู้สึกว่าไอ เดี๋ยวนะสองคนเมื่อวานนี่ เออใช่ไหม ไปไหน เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค พร้อมหรือยัง กติกาอยู่มีอยู่ว่า เสียงอะไร ดีๆเสียงอะไร